สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Stardom Engineering อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา present ตัว Micro Ohmmeter อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ขนาด 10 แอมป์นะครับ รุ่น MIKO-10 นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแสได้ 1 แอมป์และ 10 แอมป์นะครับ เรามาดูกันว่ามันสะดวกต่อการใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะจะแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นลักษณะ portable นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะ ที่ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ใช้สำหรับทดสอบความต้านทานหน้าสัมผัสของ Circuit Breaker ในตู้อุปกรณ์จ่ายไฟที่เป็นแรงต่ำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ busbar bus duct จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ที่ใช้กระแสไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเพียง 500 กรัมเท่านั้นเอง ไม่ถึง 1 กิโลนะครับ 500 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้จ่ายกระแสได้ 1 แอมป์และ 10 แอมป์นะครับ วัดความต้านทานสูงสุดคือ 0.1 โอห์มนะครับ 0.1 โอห์มนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้สามารถทดสอบได้มากกว่า 1,000 ครั้งนะครับ แบตเตอรี่ถ้าชาร์จเต็มนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลได้ 100 ชุดนะครับ หลังจากบันทึกข้อมูลแล้วก็จะมีพอร์ต USB ตรงนี้ ในการเชื่อมต่อพอร์ตเอาข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพื่อทำ report ได้นะครับ เรามาดูกันว่าในเซตของตัวนี้มันมีอะไรกันบ้างนอกจากตัวเครื่องนี้แล้วนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสายทดสอบนะครับ สายทดสอบก็คือจะเป็นปากจระเข้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ สายทดสอบเนี่ยความยาวทั้งสิ้น 1.7 เมตรนะครับ 1.7 เมตร จะมี ช่อง slot port ตัวนี้ในการต่อกับเครื่องตัวนี้ แล้วเราก็สามารถใช้ตัวปากคีบนี้ไปหนีบกับตัว busbar หรือตำแหน่งที่เราต้องการจะวัดได้นะครับ ในเซตอันที่ 2 ก็จะเป็นสายทดสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสายทดสอบตัวนี้จะเป็นลักษณะของสปริงโหลดนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งความยาวของสายสปริงนี้ทั้งหมด 4.8 เมตรนะครับ สะดวกสบายต่อผู้ใช้งานในกรณีที่ไปเจอพื้นที่แคบๆนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนตัวที่เป็นหนีบได้นะครับ ตัวนี้ลักษณะการทำงานก็คือกดลงไปนะครับ ก็จะเป็นการวัดนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นสายชาร์จนะครับ อุปกรณ์สายชาร์จ สาย USB นะครับในการพอร์ตข้อมูลนะครับที่เราบันทึกได้ลงคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อมูลที่บันทึกได้ในนี้จะมากสุดก็คือ 100 ข้อมูลนะครับ สุดท้ายก็คือเป็น ตัว shunt calibrator นะครับ ตัว shunt calibrator ตัวนี้ แล้วก็มีกระเป๋าอีกนะครับ อันนี้สุดท้ายของท้ายสุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ในคลิปหน้าผมก็จะมา สาธิตนะครับว่าเครื่องนี้มันใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ ขอขอบคุณครับ